ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงนะครับ ย้ำเสมอย้ำทุกครั้งว่าอยากให้คุณผู้ชมดูด้วยความบันเทิงความผ่อนคลายนะครับ ผมดูไพ่ตามหลักการไพ่ดูด้วยความตั้งใจ แต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความบันเทิงความผ่อนคลายนะครับนะ ถ้าผลการทำนายออกมาดีถูกใจก็เอาไว้ใช้เป็นแนวทางดำเนินชีวิตได้ แต่ถ้าผลการทำนายไม่ถูกใจ ก็อย่าเก็บไปเครียดกังวลอย่าไปจิตตกนะครับ เพราะเป็นคำทำนายโดยกว้างโดยรวมไม่สามารถตรงกับทุกๆคนได้นะครับ คนดูช่องเราเยอะแยะไม่สามารถตรงกับทุกๆคนได้นะครับ ถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำยิ่งขึ้นก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ LINE Motto 95 ที่ให้ไว้นี้นะครับ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยครับผมนะ หัวข้อที่เราจะมาดูกันในวันนี้ก็คือ ลึกๆแล้วเขาคิดอะไรอยู่ตอนนี้ ลึกๆแล้วเขาคิดอะไรอยู่ตอนนี้นะ เอามีไพ่ให้เลือก3กองเช่นเคยกองที่1หลวงพ่อรวย กองที่2หลวงพ่อทันใจ และกองที่3พระไพรีพินาศนะครับ เลือกตามความศรัทธาตามความรู้สึกบุญสัมพันธ์ใช้เซนส์เลือกนะครับ อยากให้เลือกเพียงกองเดียวเพื่อได้คำตอบได้ลุ้นคำตอบนะครับนะ แต่ถ้าถามว่าดูกองนี้ไม่ตรง อยากจะดูกองอื่นได้ไหมได้เลยครับ หรือจะดู3กองเลยเพื่อความบันเทิงได้ไหมก็ได้ครับไม่มีข้อห้ามแต่อย่างใดนะครับเพลินๆไปครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าลึกๆแล้วเขาคิดอะไรอยู่ตอนนี้นะในใจลึกๆเขาคิดอะไรอยู่ไปดูกันเลยครับ โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่1นะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อ ลึกๆแล้วเขาคิดอะไรอยู่ตอนนี้นะเขาคิดอะไรอยู่ ผมตัดสินใจใช้ไพ่5ใบสำหรับหัวข้อนี้คุณได้ไพ่4ถ้วย7ดาบ1ดาบ โห4ดาบ แหมเขาคิดเยอะตอนนี้10เหรียญแต่ปลายทางดีครับผมมาขยายความกันไม่ต้องพูดกันเยอะชัดเจนคุณกองที่1ลึกๆแล้วเขาคิดอะไรอยู่คนที่คุณถามถึงเขากำลังมีภาวะ ไม่ค่อยพอใจกับชีวิตปัจจุบัน อะไรก็แล้วแต่ทำให้เขาพึงพอใจได้ยาก อาจจะเป็นการงานการเงินการเรียนศึกษาต่อหรือว่าแม้แต่เพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานอะไรก็แล้วแต่ เขาไม่ค่อยพอใจชีวิตตอนนี้เขามีภาระที่ต้องแบกอยู่ค่อนข้างหนัก และยังวางภาระลงไม่ได้เป็นภาระจำเป็นที่เขาต้องแบกต้องแก้ไขด้วยตัวเอง เขามีโฟกัสชีวิตจุดมุ่งหมายชีวิตที่ชัดเจนเขามุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวในการที่จะพัฒนาตัวเองเขาอยากไปสู่สิ่งดีๆแต่เขาก็ยังได้มาไม่ทันใจทำให้เขามีความวิตกกังวลมีความเครียดอยู่บ่อยๆแทบจะตลอดเวลาเขากังวลว่าเขาจะพัฒนาตัวเองได้สูงกว่านี้ไหมดีกว่านี้ไหมชีวิตจะดีกว่านี้ไหมประมาณนี้ลึกๆในใจตอนนี้เขา เขากังวลเรื่องการสร้างเนื้อสร้างตัวนะ ถ้าคุณเป็นคนรักของเขาหรือเป็นเพื่อนสนิทของเขาหรือจะเป็นความสัมพันธ์ใดๆก็แล้วแต่ถ้าคุณเป็นห่วงเขาคุณสามารถคอยให้กำลังใจเขาอยู่ห่างๆได้หรือคอยเป็นที่ปรึกษาให้เขาได้แต่อย่าไปจู้จี้จุกจิกเขานะครับอย่าไปคอยจิกถามว่าเฮ้ยเป็นไรเธอเป็นไรแกเป็นไรไม่บอกบอกมาเดี๋ยวนี้นะอะไรเงี้ยอย่าไปจิกถามอย่าไปคาดคั้นนะเขาไม่บอกเพราะว่าเขาก็มีเหมือนกับอีโก้มีทิฐิศักดิ์ศรีประมาณนึงประมาณว่า เอ้ยไม่อยากเล่าเรื่องปัญหาของตัวเองให้ใครฟังประมาณนี้ ขอให้คุณจับพฤติกรรมจับสังเกตอาการของเขา ถ้าดูเขาเครียดคุณก็ปลอบคุณก็ให้กำลังใจไปตามเหตุการณ์แล้วกันดูเหตุการณ์เอาแต่อย่าจี้ถามเด็ดขาดย้ำเลยนะถ้าอยากให้ความสัมพันธ์ไปได้ด้วยดีอย่าจี้ถามลึกๆแล้วเขาเครียดกังวลเรื่องการสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ครับ ความคาดหวังของเขาอยากเจริญก้าวหน้าอยากร่ำรวยอยากสำเร็จหลายๆอย่างซึ่งตามหน้าไพ่บอกชัดว่าในอนาคตเขาจะทำได้นะในอนาคตเขาจะทำได้ปล่อยเขาไปครับเขาเป็นคนชัดเจนในตัวเองเขามีความเข้มแข็งมากพอที่จะดำเนินชีวิตตามเป้าหมายของตัวเองแม้ว่าจะมีภาระเยอะขนาดไหนแม้ว่าเขาจะไม่พอใจสถานการณ์ปัจจุบันแค่ไหนแต่ลึกๆแล้วตัวเขาความมีความสามารถมากพอมีหลายๆปัจจัยมากพอที่จะ ก้าวไปสู่ความสำเร็จของเขาได้เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วงเขามากเกินไปครับนะ เขากำลังคิดเรื่องสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วก็เรื่องสภาพแวดล้อมของชีวิตอยากจะปรับปรุงสภาพแวดล้อมชีวิตให้ดีขึ้นประมาณนี้นะครับคุณกองที่1นะลึกๆแล้วเขากังวลเรื่องดังกล่าวครับไม่ต้องคิดมากเขาไม่ได้กังวลเรื่องคุณเขาไม่ได้เปลี่ยนไปแต่อย่างใดนะเขายังคงใช้ชีวิตของเขาตามปกติเขาคิดมากเรื่องการพัฒนาชีวิตครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองที่2กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่2นะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อลึกๆแล้วตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่ผมตัดสินใจใช้ไพ่5ใบสำหรับหัวข้อนี้คุณได้ไพ่โอ้โห2ดาบ ไม่ต้องกลัวดาบเดี๋ยวมาดูขยายกัน The World ไม่เลวไม่เลว5เหรียญ เขาเหงานะ Justice Empress โอ้โหคุณกองที่2ชัดเจนเลย เขาคิดอะไรอยู่ตอนนี้ลึกๆในใจเขา กลัวโดนคุณทิ้งอ่ะ ไม่ว่าคุณจะคบหากันในสถานะอะไรก็แล้วแต่นะ เป็นคนรู้จักเป็นคนรู้ใจเป็นคนเพิ่งเริ่มคบหาเป็นแฟนกันหรือจะเป็นคู่รักคู่ครองกันแล้วก็แล้วแต่ ลึกๆแล้วเขากลัวถูกคุณทิ้งกลัวคุณไม่เอาใจใส่เขาเขามองคุณเป็น Empress เลยเห็นไหมเนี่ย เขามองคุณเป็น Empress เลยนะ ไม่ว่าในชีวิตจริงคุณจะอยู่ในสถานะสูงกว่าเขาจริงหรือไม่ก็แล้วแต่แต่เขาเจียมตัวเขารู้สึกว่าเขายังด้อยกว่าคุณนะ เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาตั้งใจทำให้คุณตั้งใจทำอยู่ทุกวันนี้มันน่าจะเพียงพอแล้วแต่ไม่รู้คุณจะพอใจหรือเปล่า เขามีความเหน็บหนาวในหัวใจอยู่เสมอ มีความกังวลใจอยู่เสมอรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เขาทำให้คุณมันจะพอไหมเพียงพอไหม แต่เขาก็ยังพยายามมองโลกในแง่ดีอยู่นะว่าเขาทำดีที่สุดแล้วแล้วทุกอย่างจะตอบแทนเขาด้วยความเหมาะสม จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็แล้วแต่ตามความเชื่อนะจะตอบแทนเขาด้วยความเหมาะสม เนี่ยแต่เขาก็ยังเครียดอยู่ สองดาบนี้ไม่ใช่แปลว่า จะไปมีใครอื่นในที่นี้บริบทนี้คือความกังวลใจว่าคุณจะทิ้งเขาไหม คุณจะไปมีทางเลือกอื่นไหม จะดีหรือจะร้ายสองทางซ้ายหรือขวาจะไปต่อหรือจะหยุดอะไรเงี้ยมันหมายความได้หลายอย่างแต่ในบริบทนี้ผมไม่ได้มองว่าเขาจะ นอกใจคุณหรือจะเลิกจากคุณหรือจะหยุดความสัมพันธ์ไม่ใช่ ขอให้สบายใจว่าคุณทำดีแล้วคุณใช้ชีวิตของคุณได้ตามปกติเลยเขาก็พยายามทำดีให้คุณเต็มที่สิ่งที่เขากลัวคือเขากลัวคุณจะทิ้งเขาย้ำเลยนะ ลึกๆในใจของเขาเขากลัวคุณทิ้งเขา เขาไม่ได้มีเป้าหมายอื่นไม่ได้คิดเป็นอย่างอื่นเขากลัวคุณทิ้งเขานะประมาณนี้เรื่องอื่นๆเขาดีแล้วชีวิตเขาค่อนข้างโอเคแล้วแต่เขายังกังวลเรื่องความสัมพันธ์เขากลัวคุณจะไปเจอตัวเลือกทางเลือกใหม่ที่ดีกว่าเขาและกลัวคุณทิ้งเขาประมาณนี้นะครับคุณกองที่2เอาอกเอาใจดูแลกันดีๆนะครับจะได้ช่วยให้เขาผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองที่3กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่3นะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อลึกๆแล้วตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่อ่ะลึกๆแล้วเขาคิดอะไรอยู่ผมตัดสินใจใช้ไพ่5ใบสำหรับหัวข้อนี้คุณได้ไพ่โหราชินีดาบ6ถ้วย รักต่างวัยหรือเปล่าหรือเป็นคนเก่าๆ6ดาบ โอ้รักทางไกลหรือเปล่ามีการเดินทางหรือเปล่า5ไม้เท้า เสน่ห์แรง มีคนแย่งกันอยู่ฝั่งใครล่ะ เดวิลชัดเจนคุณนั่นแหละคุณมีเสน่ห์ คุณคนที่3ลึกๆแล้วเขาคิดอะไรอยู่ เขาห่วงคุณอยู่นะ เขามองคุณว่าคุณเป็นคนเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวมีพลังงานของควีนและเป็นควีนดาบด้วย เขามองคุณว่า คุณเด็ดเดี่ยวแน่วแน่ อาจจะฟันคอเขาขาดสักวันหนึ่งอะไรประมาณนี้นะแซวเล่นแซวเล่นประมาณนั้นแหละ คือเขาเกรงบารมีคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามที่มาดูไพ่ชุดนี้กองนี้นะดูได้หมดนะเป็นพลังงานรวม ความสัมพันธ์ของคุณและเขาอาจจะเป็นเรื่องความแตกต่างของวัยด้วยหรือเปล่ารักต่างวัยหรือเปล่าเขากลัวเรื่องระยะห่างของอายุหรือเปล่า หรือจะเป็นคนเก่าที่วนเวียนเข้ามาหรือเปล่าอาจจะทำให้เกิดความกังวลขึ้นได้ แล้วก็มีโอกาสเป็นความสัมพันธ์ทางไกลด้วยหรือเปล่า คุณกับเขาอยู่คนละจังหวัดหรือเปล่าบ้านไกลกันหรือเปล่าหรือคุณอยู่คนละประเทศหรือเปล่าอะไรอย่างนองเนี้ย นี่คือสิ่งที่เขากังวลนะ ไม่ว่าจะเป็นความแตกต่างระหว่างอายุ อาจจะวัยอายุต่างกันมากวัยห่างกันมากหรือจะเป็นระยะทางที่ไกลทำให้เขาหวั่นใจนะ แถมคุณยังมีเสน่ห์ เป็นควีนที่มีเสน่ห์นี่ ดูเหมือนจะมีคนแย่งกันเยอะเป็นสาวฮอตหนุ่มฮอตหรือเปล่านะ เขามองว่าคุณมีคนเข้าหาเยอะน่าจะมีคนอยากได้คุณเยอะเขากลัวจะเสียคุณไปไม่ว่าความสัมพันธ์นี้จะอยู่ในระดับไหนแล้วก็แล้วแต่แต่ว่าลึกๆในใจแล้ว เขายังหวังว่าคุณจะเลือกเขาคุณจะอะไรลงเอยกับเขาอะนะ ตามหัวข้อเนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์แบบไหนก็ได้จะเป็นเพื่อนกัลยาณมิตรก็ได้คู่หูคู่ค้าคู่รักก็ได้แต่พลังงานนี้เราคนดูส่วนใหญ่คุณผู้ชมส่วนใหญ่อยากจะให้เน้นความรักก็โอเคผมจะทำนายไปในเชิงความรักคือ ไอ้เสน่ห์ของคุณเนี่ยมันจะดึงดูดผู้คนเยอะและเขาเองก็มองเห็นเขามองเห็นเขารู้ดีว่าคุณเสน่ห์แรงคุณคนเข้าหาเยอะนะเขากลัวจะเสียคุณไปและเขาก็กังวลเรื่องอายุ วัยที่ห่างกันอายุที่ห่างกัน หรือถ้าเป็นคนเก่าที่เพิ่งเข้ามาในกลับเข้ามาในชีวิตซึ่งกันและกันเขาก็กังวลว่า เขาจะสู้คนใหม่ๆของคุณได้ไหม แล้วก็กรณีที่เป็นคนทางไกลเขากลัวเรื่องระยะทาง กลัวระยะทางจะทำให้เปลี่ยนใจกันไปอะไรประมาณนี้คุณกองที่3นะ ก็คำแนะนำก็ไม่มีอะไรมากอยากให้คุณทำตัวให้ชัดเจนให้คุณวางตัวดีๆวางสถานะให้ชัดเจนถ้าคุณยังไม่มีใครคุณก็อย่าไปขออนุญาตพูดตรงๆนะ อย่าโปรยเสน่ห์เยอะอย่าไปทำให้ความหวังใครเยอะ แล้วถ้าคุณมั่นคงที่จะคบหาเขาคนนี้คุณที่คุณถามถึงนะถ้าคุณแคร์ความรู้สึกเขาคุณชัดเจนกับเขาไปเลย มีอะไรบอกตรงๆไปเลยนะคิดถึงก็ว่าคิดถึงตรงๆรู้สึกยังไงก็บอกไปตรงๆอย่าไปกักไว้เพราะเขาเองเขาก็กังวลอยู่ว่าคุณจะไปมีคนอื่นหรือเปล่าคุณจะมีใครที่ดีกว่าเขาเข้ามาแทรกแซงหรือเปล่าประมาณนี้คุณกองที่3นะ เขามีเรื่องให้กังวลหลายเรื่องลึกๆในใจเขากลัวจะเสียคุณไปนั่นแหละไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น เขายังคงมีเจตนาดีกับคุณจงรักภักดีในความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่ว่าจะสัมพันธ์กันแบบไหนก็แล้วแต่นะเขายังคงไม่เปลี่ยนแปลงแต่เขากลัวว่าฝั่งคุณจะเปลี่ยนแปลง เขากลัวจะเสียคุณไปครับคุณกองที่3ประมาณนี้นะถ้ายังรักยังแคร์เขาก็ ให้ความชัดเจนเขาให้มากขึ้นประมาณนี้นะแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเองครับโอเคนะครับเป็นกำลังใจให้ครับครบถ้วนวันนี้กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงนะครับนะก็โอเคอะไรดีก็เอาไว้ใช้อะไรไม่ถูกใจก็อย่าไปจิตตกนะครับขอบคุณทุกการติดตามอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปของผมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ